ดูที่รูปภาพด้วย เห็นไหมคุณแม่ คุณพ่อคุณลูกทุกคนต้องมีหน้าที่ของตัวเองเราทำงานหนักไม่ได้เราก็ทำงานเบาๆแต่ไม่ใช่ตื่นเที่ยงตื่นแล้วก็กินกินเสร็จแล้วก็ไปเล่นพอหิวก็กลับมากินใหม่ขอตังค์แม่ใหม่อย่างนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่าทำอะไรต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เห็นไหมให้ตื่นแต่เช้าเพราะว่างานรออยู่ไหมอยู่เราต้องไหมคะไม่ค้านคือไม่ขี้เกียจ คุณพ่อคุณแม่ลุกเราต้องลุกไม่ใช่คุณพ่อแม่ลุกแต่ลูกยังนอนอยู่เลย นะต้องช่วยท่านนะคะ ต้องตื่นแต่เช้านะตอนนี้หน้าหนาวด้วยจริงไหม นะเช่นมาโรงเรียนเนี่ย ไหนใครเคยบอกแบบนี้บ้างคุณแม่ ขออีก2 นาที แม่ เนี่ยมีคนไหมเนี่ยเห็นไหมมีคนบอกขออีก2ขออีก3เป็นไงลูกเป็นไง เป็นไงพอขออีก2อีก3 นาทีเป็นไงลูก สว่างโล่เลยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมคุณผลนะทันไหมไม่ทันหรอก อ้อดีมากเลยธนากรเขาตื่นก่อนพ่อก่อนแม่ทุกวันเลยดีนี่อย่างเงี้ยใช่ต้องถูกต้อง นะต้องตื่นแต่เช้าไม่ต้องให้ใครปลุกอ่ะคุณแม่คุณพ่อไปปลุกหัดปลุกตัวเองไหนใครใช้นาฬิกาปลุกมั่ง หนึ่งเอ้าสารภาพมาเลยไม่ได้ว่าใครใช้นาฬิกาปลุกมั่ง โอ้เยอะเยอะ ทำไมไม่ปลุกตัวเองอ่ะ เอามือลงทำไมไม่ปลุกตัวเองอ่ะทำไมต้องใช้นาฬิกาปลุกอ่ะ บางคนใช้นาฬิกาปลุกนะนาฬิกา จริงไหมจริงไหมมันกริ้งกดอีกเนี่ยพอกดไม่ใช่ลุกนะกดหลับต่อเงี้ย จริงนะคุณผลก็ยกมือเห็นไหมกริ้งปลุกก็ยังไปกดแปะอีกนะพอกดแล้วไม่ใช่ลุกนะหลับต่อเนี่ยนะปลุกตัวเองได้ไหมเอาคุยกัน ฟังปลุกตัวเองได้ไหม ฝึกสิไม่ฝึกมันจะเป็นได้ไหม ต้องฝึกตัวเองฟังนะ ปลายทางด้วย หนูเข้านอนให้เป็นเวลา ตื่นให้เป็นเวลาทำอะไรให้เป็นเวลาเช่นครูสั่งให้ไปนอน สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งเป้งหนูเข้าที่นอนเนี่ย ก่อนนอนเราต้องทำไมสวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระ เราลึกถึงพระคุณของพ่อของแม่ครูบาอาจารย์นอนก่อนจะหลับตั้งใจไว้เลย6 โมงเป้งฉันจะลุกครั้งแรกก็ใช้อันเนี้ยปลุกไปก่อนแต่วันต่อไปทำไมลูกไม่ต้องปลุกแล้ว ตั้งไว้6 โมงต่อไปนี้ตื่นเองหัดดิลูก นะไม่หัดจะเป็นไหม ไม่เป็นก็ใช้ปลุกอยู่อย่างนี้แหละโตก็ยังปลุกอยู่ปลุกตัวเองงือนอนให้เป็นเวลาตื่นให้เป็นเวลาแล้วมันจะตื่นเอง เชื่อครูไหม เชื่อไหมคะ อ้าวเดี๋ยวว่ายกตัวอย่างคุณครูเนี่ย ตื่น ตี 5:30ทุกวันนี้ก็ ตี 5:30พอ ตี 5:30เป้งจะตื่นเองเพราะฝึก ไม่ฝึกจะเป็นไหมไม่เป็นต้องฝึกตัวเอง นะเช่นว่าถ้าคุณครูไปราชการของเรียนเนี่ยเขาบอก ตี 4ก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์ท่องไว้ในใจคืนนี้ ตี 4เนี่ยกำหนดจิตตัวเองเนี่ยแล้วก็จะตื่นตามนั้น ใช่ไหมคะถ้าไม่ฝึกทำได้ไหมไม่ได้ฝึกตัวเองนะอ่ะพี่สไลด์กลับมาฝึกนะฝึกตัวเองลูกแล้วก็จะสบายนะคะถ้าไม่ฝึกมันก็โดนหนีอย่างนั้นแหละน้องเรียนต้องใช้นาฬิกาปลุกไปตลอดนะคะฝึกตัวเองลูก อ้าวอ่านต่อ อ่อยไหมคืนทิ้งไว้ ยกตัวอย่างสอนชัย10 หน้า เพราะอะไรไม่ทำใช่ไหม ใช่ป่ะคะลูกเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับดินที่มันพอกที่ไหน ที่หางหมูมันจะพอกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนนักเรียนอะวันนี้ไม่ทำพรุ่งนี้ไม่ทำเรียนภาษาไทยได้เรียนทุกวันไหม ทุกวันถ้าเราทำให้เป็นปัจจุบันทำไมคะลูก สบายไหม สบายเนี่ยอย่างสองคนปรบมือให้เพื่อนก่อนสองคนน่ะ สองคนเอาลุกมาทางนี้ค่ะ สองมาทางนี้สองคนเนี่ยค่ะลุกมา เป็นตัวอย่างที่ดีคุณครูต้องส่งเสริม ดารุณีกับ ณัฐยาอ่ะสองคนปรบมือให้เพื่อนก่อน นี่คือตัวอย่างที่ดีเพราะวันศุกร์คุณครูให้การบ้านไปสองข้อ สองคนนี้ส่งครูตั้งแต่วันศุกร์เลย ถามเมื่อกี้ในห้องนี้การบ้านอะไรยังไม่ทราบเลย ตอบซิข้อที่หนึ่งการบ้านอะไรเอาไมค์มาให้เพื่อน การบ้านอะไร อ่ะ การบ้านอะไรคะ
ครูให้ไปหาว่าใครเป็นผู้พนิช
ผู้ประพันธ์อะไรคะ
ไม่ได้เห็น
บทอาคายาน อะไรคะ สยามอะไร สยามมนุสติว่าใครเป็นผู้ประพันธ์ใครคะ
พระม
พระบาทสมเด็จพระ
มงกุฎเจ้าอยู่หัว
มงกุฎเกล้าเจ้า
อยู่หัว
รัชกาลที่ เห็นไหมข้อที่สอง
ก่อน สยามมนุสติ
สยามมานุสติ
เป็นกรประเภทใด
เป็นบทอาขยานประเภทใดประเภทใดคะ
ของ
ครองสี่สุภาพเห็นไหมปรบมือให้เพื่อนหนึ่งครั้ง ดังๆนะเห็นไหมคะเนี่ยตัวอย่างที่ดีคือนักเรียนคุณครูบอกก็ได้ในห้องในชั่วโมงเนี่ยแต่นักเรียนจำไหม นักเรียนไม่จำนักเรียนถามเนี่ยการบ้านอะไรยังไม่รู้เลย แต่ถ้าไปค้นคว้าด้วยตัวเองนักเรียนจะจำไหม จำได้แม่นยำพอไปเจอข้อสอบไปไงง่ายหรือยาก ง่ายมากเลยโอ้โหเนี่ยข้อนี้ ฉันทำมาแล้ว แต่คนที่ไม่ทำเลยเป็นไงลูกพอเห็นข้อสอบ ตอบได้ไหมป่านาย ไม่ได้เห็นไหมคะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหนึ่งครั้งเยี่ยมมาก คุณครูให้สองคนนี้10 คะแนนเต็ม บอกแล้วเทอมสองนี้คุณครูจะไม่ปล่อยคะแนนใครง่ายๆนะถ้าไม่ตั้งใจมันต้องตั้งใจนี่คือตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดี วรรคสุดท้าย ให้ตั้งใจ นะอย่าพอกเอาไว้การบ้านให้ทำยังไงลูกเป็นปัจจุบันทุกวันเพราะเรียนทุกวันก็ต้องทำทุกวันนักเรียนทานข้าวทุกวันไหมครูสอนถามให้เนี่ยอะ ทานข้าวทุกวันไหม ทานขนมทุกวันไหม ใช้สตังค์ทุกวันไหม อ้าวก็เหมือนกันนั่นแหละการบ้านก็ต้องทำยังไงลูกทุกวันทุกวันนะอย่าทิ้งเอาไว้อ่ะท่อนสุดท้าย อ่านท่อนสุดท้าย
งานทั้งหลาย ง่ายยาก หา กรู้แนว ทำเสร็จไว ใจ แผ้วชื่นบานเอ่ย
แบบฝึกหัดที่คุณครูทุกท่านให้อ่ะ นั่งตัวตรงนะ นั่งตัวตรงตั้งใจนะ ถ้า ครูใช้คำว่าถ้านักเรียนทุกคน ตั้งใจฟังครูทุกท่านอธิบายในชั่วโมง นักเรียนจะเข้าใจไหมคะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจถามคุณครูได้ไหม ได้คุณครูบอกแล้วคุณครูทุกท่านยินดีที่จะอธิบายให้ฟัง พอเข้าใจแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ แต่ถ้าคุย กันเล่นกันนั่งหลับ พอครูถามสะดุ้งสุดตัวเลย พอไปทำแบบฝึกหัดทำได้ไหม ก็ไม่ได้อีกก็นั่งเล่นอยู่นั่งคุยอยู่ แอบแย่เพื่อนอยู่ ใช่ไหมปานายกับไพยนต์สองคนเนี่ยครูอธิบายแต่สองคนนั่งคุยกันเห็นไหม เนี่ย นี่คือตัวอย่างที่ ไม่ดีไม่ดีเราต้องทำไมลูกต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังคุณครูนะคะแล้วนักเรียนก็ทำไมลูกทำแบบฝึกหัดได้ไม่โดยไม่กลับบ้านต้องไปพึ่งใครไหม ไม่ต้องไปพึ่งพี่พึ่งแม่พึ่งพ่อพึ่งคุณนู้นคุณนี้ถูกไหม ถูกไหมถูกถูกเหลือ15นาทีลองดูว่านักเรียนจะตอบคำถามครูได้ไหม นะคะ ตอบคำถามลงสมุดลองดูนะ มีคำถามอยู่5ข้อ ลองดู ลอกคำถามด้วยดีไหมดีนะคะอ้าวดีลอกคำถามด้วยค่ะ จงตอบคำถามข้อที่1วันนี้อ่านแล้วให้ตอบคำถามดูว่าอ่านบทร้อยกรองแล้วนักเรียนสามารถตอบคำถามครูได้ไหม แล้วคุณครูอธิบายไหม อธิบายแล้วด้วยนะคะลองดูข้อที่1ถามว่าอะไร กิจวัตรประจำวันของนักเรียน